โอ้ โอ้หลายแล้วโลกลัวแล้ว <laughs> พออยู่ดอก
พอโลอยู่บ่
มัน
ตัวน้อย
ปลาไอ้จักเส้นครับนี่ อืม โอ้โอ้ตัวงามตัวนี้โอ้ อาด พ่อแม่นแปดเก้าขีดบัดนี้ครับ บักแดงเลย โอ้ตัวงามตัวงาม หมานเลยบัดนี้ อืมสองประมาณสองตัวโลเนาะ ตัวแดงนี่ออกแดงออกแดงตัวงามครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องบ้องปลายสุขุสุขคนผมสวัสดีพี่น้อง อ่าเซียนสะดุ้งครับผมพี่น้องเซียนสะดุ้งที่ชื่นชอบในการยกสะดุ้งยกยอครับผม วันนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่พูดนะครับได้ครับเสือสีสมครับติดแล้วตัวหนึ่ง ครับบรรยากาศอยู่ริมบึงทุ่งสร้างครับพี่น้องบรรยากาศริมบึงทุ่งสร้างครับ ถ้าเกิดภาพสั้นยังไงก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามื้อนี้บ่ได้เอาไมค์กันสั่นมาพี่น้อง เข้ามาธุระครับผมมาธุระก็เลย เห็นก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องรับชมนะครับผม ครับไปชมครับผมเดี๋ยวโอ้โหนะจักตัวนะ <laughs> อย่าเฝ้าครับอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า <laughs> อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า จักตัวครับจักตัว โอ้ โอ้เดี๋ยวมานมานเลยครับสี่ตัวขึ้นบาทเดียว <laughs> ครับ ตัวบ่ใหญ่กับมานครับสี่ตัว สี่ตัวสี่ตัว โอ้หันหน้าเข้าฟังมันยังมานติ โอ้ <laughs> สี่ตัวสี่ตัว อ่ะ เดี๋ยวตัวหนึ่งอยู่ โอ้ปลายังไงนะ โอ้สามตัว นี่ก็ได้สามสามตัวครับ สามตัวสามตัว ค่าด่างปลด <laughs> ได้ปลดออกมันค่าด่าง โอ้ คือติดมาแบบนั้น โอ้ เขาเขาตาด่างพอดี ปุ่นปลาใหญ่บ่อนอยู่ไกลๆปุ่นปลาใหญ่ ปลาใหญ่บ่อนอยู่ไกลๆพุ่น ตัวหนึ่งอยู่ โอ้ลมลมดีพี่น้องลมแห้ง ลมคัก ตัวหนึ่งคือเก่าครับผมได้ตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง เอาเบิ่งสะดุ้งนี้ครับผม สะดุ้งนี้ได้บ่บ่ได้ครับผม ครับได้สะดุ้งเดียวนี่ครับตัวหนึ่ง อืมอืม นี่พี่น้องสองตัว สองตัวสองตัว สะดุ้งสะดุ้งหาเส้นพี่น้อง สะดุ้งหาเส้น กล้องสั่นก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เอาไมค์กันสั่นมามื้อใดนี่เตรียมของอันนี้ดีครับจักโลครับจักโล
โอ้ยยี่สิบสามสิบ อันนั้นมีแต่ตัวใหญ่
อืมบ่แม่นของน้อยเด้นี่ <laughs>
ปลาตองปลา
โอ้ปลาตองก็ได้ดีครับปลาตอง
ได้
อืมสุแนวปลาเนาะ
หอดกว่าค่ะ
สุแนวปลา กลับค่ำปานใดครับนี่
พุ่นละหกโมงพุ่นละ
หกโมงแลงเนาะ
อันอยู่เด้
ครับค่ำ
หลายคน
เอามาทั้งเที่ยก็เอาคุ้มค่าเนาะครับเนาะ คุ้มค่า
มันมาขายอยู่ค่ะ
ครับเอาคุ้มค่าจั่งกลับบ้าน
เพิ่นกับปิดสี่ทุ่มเนาะ
ครับ
ก่อนสี่ทุ่มเนาะ มันปิดหม้องนี้สี่ทุ่มยามเพิ่นว่าปิดสี่ทุ่ม
ครับ
มันบ่ค่อยมาเลยไปตั้งแต่ลำปาว
โอ้ คือลำปาวได้ได้ดีกว่านี้บ่ครับ
ได้ ไปแต่ลำปาว
อ๋อ เอาออกซ้ำ
มันน้ำบก
อืม คือลำปาวน้ำบกติครับ
เออน้ำบกเขาเจ้าปล่อยน้ำในน้ำหน้าปาก
อืม
มันเลยได้
ครับ แต่ว่าเห็นอั่นสะดุ้งใหญ่เพิ่นแหมคือได้คักแท้
ได้อีหลีมันน้ำบกคัก
ครับ
ใส่กระเทิงกระเจ้าแล้ว
โอ้ ตัวรุ่นค่า
มันปลาน้อย
ปลาน้อย ค่าพอดี